โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่าเหมืองแร่สไลม์ beta นั่นเองนะเอาล่ะนะครับนะซึ่งเกมนี้ก็ dev เกมนี้ก็ทำการส่งเกมนี้มาให้ผมลองเล่นดูนะครับเอาจริงแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยจะมีอะไรมากถ้าได้ดูคือ ก็ต้องเข้าใจว่ามันยัง beta อยู่นะ <laughs> เอาล่ะนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ตรงลิงก์ด้านล่างเลยละกันก็น่าจะเปิดเป็นสาธารณะให้แล้วละมั้งนะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าแนวการแบบว่าใช้แรงงานสลามเอ้ยว่ะชื่อคลิปนี่ไงได้ชื่อคลิปแล้ว ใช้แรงงานฉลามชื่อคลิปมันเท่ดีเว้ยเอาล่ะนะครับนะซึ่งตอนเริ่มเกมเนี่ยเกมมันก็ทำการสอนเราก่อนแล้วแต่ว่าก็มีบางอย่างที่เกมไม่ได้สอนนะครับนะเช่นการที่ซื้อ teleport ก็อันจริงมันก็ไม่ค่อยจะสำคัญอะไรแค่แบบ เป็นการใช้เพชรในการ teleport นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่2ที่คือที่แรกตรงนี้กับที่2นู้นนะครับมี2ที่แค่2ที่นะครับ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวหลายๆเกมนี้คือซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะมารีวิวอะไรนอกจากการที่มานั่งดูสลามมันโดนใช้แรงงานอย่างแบบเป็นทาสนะครับ <laughs> เอาล่ะส่วนนี้คือเป็นการแบบว่าเหมือนแบบยิ่ง on ก็ยิ่งแบบได้ของอะไรเงี้ยเหมือนแบบผู้ Pet Simulator อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็น reward นะคือว่าเป็นของ login ประจำวันนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าเนาะ กระเป๋านะครับแล้วก็เป็นเพชรนะครับตังตัว E นี่คือการขายนะครับแต่กระเป๋าเต็มก็มาขายได้นะครับ ร้านค้า ก็มีสัตว์เติมนะครับแล้วก็พวก game pass ต่างๆนะครับ ซึ่งยังไม่มีโค้ดในเกมนี้นะถ้าที่เห็นนะยังไม่มีโค้ดนะแต่ถ้ามีก็เดี๋ยวจะแปะให้ละกันนะถ้ามีนะ โอเคก็อูสัตว์เลี้ยงแม่งที่แบบว่าเนี่ย ซู สัตว์เลี้ยงอย่างซูอ่ะทุกคน เพิ่มโชคนะครับเพชร โอเค ส่วนวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะทำการมาเดินอย่างนี้นะครับเป็นเราแบบขุดนะเป็นการ ใช้แรงงานสลามให้เราให้มันขุดให้นะครับ นี่นะ ปอแปะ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  นี่เนี่ย ระบบตั้งค่าอัตโนมัติเหรอ อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าเปิดตู้ก็มาปิดได้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ มีพูดตัว mythic ด้วยเหรอวะ วู้น่าสนใจเนี่ย อันนี้การซื้อขายหรือเป็นการ trade ระบบ trade ยังไม่มีนะครับนะ อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นอะไรเนี่ยเอากระเป๋าเต็ม อันนี้ก็น่าจะเป็นachievement นะมั่งความสำเร็จนะครับเป็น achievement นะ อันนี้คือเป็นสถิติตัวละครเราก็ผมเล่นมา <laughs> นี่กูเล่นมาเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย59ทีก็ชั่วโมงแล้วเกือบชั่วโมงแล้วอีกประมาณ4วิ5วินะครับก็ครบชั่วโมงแล้ว3 2 1เย่ผมเล่นเกมนี้มา1ชั่วโมงแล้วนะคุณ <laughs> What the fuck man เอาเว้ยปอดเต็มอีกแล้ว เบอร์ เอาล่ะส่วนพื้นที่ที่2นะครับอ๋อนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ การตื่นเวลาเหรออันนี้ก็เห็นนะแต่ก็ยังไม่เคยลองใช้ดูเป็นการตีบวก เป็นการตีบวกนะครับมันแบบเป็นการอัปเกรดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ลองสักตัวหนึ่ง <laughs> สักตัวหนึ่งตัวเนี้ย เฮ้ย โอ้โห เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยตีแตกแล้วหายเลยเหรอ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยว่า what the fuck ตีแตกแล้วหายเลยเหรอ เหี้ยแล้วไง <laughs> เหี้ยแล้วไงตีแตกแล้วหายเลยเหี้ยแล้วไง ดีน่ากูตัวเนี้ยไปมันก็ชิบหายแน่เลยโอ้ไม่มีการตีแตกด้วยโอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยแต่ก็อยากลองนะถ้าแบบสลามมันเปลี่ยนร่างเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันแบบ ถ้ามันเปลี่ยนร่างแล้วอ่ะอันนี้การเป็นการสุ่มตัวละครนะครับ อยากสุ่มว่าถ้ามันเปลี่ยนร่างเป็นยังไงนะครับ ใช้กี่ตัวใช้ประมาณ5ตัวใช่ไหมแต่กะว่า 100% นะ น่าใช้ประมาณสัก5ตัวนะครับ อะไรวะเนี่ย ขอตัวซ้ำได้บ่อ้าย ขอตัวซ้ำได้บ่อ้าย เอามาหมดเลยน้อง เอ้ยทำไมแลออกง่ายจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เอามาไหมเนี่ยไม่ต้องการเลยใช่ไหมเอามาทำไมเนี่ย พออย่างวะไม่ใช่กี่ตัว 100% นะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าใช้กี่ตัวนะ ใช้กี่ตัวใช้กี่ตัว เฮ้ย ต้องตีติดแล้วป่ะ เอ้ยเดี๋ยวเอาสักตัวหนึ่งป่ะเพื่อชัวร์ เอ๊ะของจริงไม่เลยสัตว์ เจ๋งขนาดเลยมึงอะ โอ้ สู้แล้วมันคืออะไร คือเปลี่ยนร่างแล้วแค่นี้ใช่ไหม ไหนวะ เย้ตื่นแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันคราฟเพิ่มได้บ่อะไรอะเอาไม่ มันตีเพิ่มแต่ออกไม่ได้ใช่ไหมได้รอบเดียวเนาะเป็นการปลุกตื่นนะครับอู้เย็ดแค่ เป็นไงโอ้โหชื่อขึ้นเลยนางโหดเกินอยากจะใส่ดูสิ ไหนก็ใส่หน่อยไอ้น้องมันจะตึงอย่างนั้นเชียววะ เฮ้ย ดูกากอย่างไว้ <laughs> มันดูกากจังวะ เฮ้ยแต่มันก็ดูดีนะเฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าโลก2มีเอ้ยด่าน2มีหรือเปล่านะดูก่อนดิ เฮ้ยแต่แบบได้ตัวปลุกตื่นมาแล้วหนึ่งตัวนะครับถึงมันจะเป็นตัวกากๆก็เถอะนะ เมืองนี้ไม่น่าจะมีนะครับนะ ก็ไม่มีนะเมืองนี้มีเมืองแรกนะครับ ไหนๆก็มาแล้วไอ้น้องก็สุ่มหน่อยละกัน เผื่อได้ตัวเจ๋งๆนะครับได้ไปตีบวกนะ สุ่มไปเลยน้อง ตังพอปะวะโอ้คอมมอนชัวร์ โอ้ ไม่เกินบัวตัง <laughs> ทีเดียวตังหมดตัวเลย เอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับซึ่งตัวเกมก็ยังไม่มีอะไรมากก็ยังเป็นเกมเบต้าอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับใครอยากเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับนะลิงก์แบบก็อยู่ล่างเลยนะครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรู